ความเคลื่อนไหวของคนดังอย่างมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำนะคะที่ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนนะคะก็มีแต่แสงสปอตไลท์จับตาค่ะล่าสุดนะคะไปปรากฏตัวอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะเข้าอวยพรปีใหม่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะท่ามกลางกระแสข่าวนะคะที่มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองนะคะทั้งการย้ายพรรคของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะคะแล้วก็อีก2ท่านค่ะในสสบัญชีรายชื่อนะคะคือคุณสุพลฟองงามและคุณสันติกิรนันท์ค่ะไปสู่พรรคการเมืองใหม่ โดยเฉพาะนะคะตัวมาดามแป้งเองเนี่ยนะคะเนื้อหอมทีเดียวค่ะในทางการเมืองนะคะมีคนเชียร์ให้ลงสมัครชิงตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะแต่อย่างไรก็ตามค่ะตัวเธอเองเนี่ยนะคะได้แบ่งรับแบ่งสู้ค่ะว่ายังไม่ได้ตัดสินใจนะคะและก็ขอที่จะมุ่งพาบอลไทยไปบอลโลกก่อนค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะเมื่อหันมาดูสนามการเลือกตั้งผู้ว่ากทมค่ะซึ่งนายกรัฐมนตรีนะคะเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นนะคะราวกลางปี 2565 นี้ แต่สำหรับบรรยากาศการเมืองนะคะในสนามใหญ่ก็ยังไม่เอื้ออำนวยสักเท่าไหร่ค่ะโดยเฉพาะกับพรรคพลังประชารัฐพรรคแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลนะคะ ที่นอกจากจะยังไม่มีว่าที่ผู้สมัครลงชิงตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแล้วนะคะก็ยังมีปัญหาภายในพรรคอีกนะคะ ซึ่งการเลือกตั้งซ่อมสสกทมเขตหลักสี่จตุจักรนะคะก็จะเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญค่ะต่อสนามเลือกตั้งผู้ว่ากทมค่ะซึ่งแน่นอนนะคะสนามนี้พรรคเพื่อไทยนะคะเป็นตัวเต็งนะคะถึงแม้จะมีตัวมาแบ่งคะแนนจากพรรคก้าวไกลค่ะในขณะที่พรรคพลังประชารัฐนะคะต้องต่อสู้นะคะกับทั้งพรรคเพื่อไทยนะคะแล้วก็ยังมีผู้ที่มาแบ่งคะแนนค่ะจากพรรคกล้าและก็พรรคไทยภักดีด้วย ซึ่งก็ต้องจับตาดูกันค่ะว่าจะส่งผลให้มีการเลือกตั้งเกิดขึ้นหรือไม่ค่ะ